เขียนไอ้ทำงานทำงานทำงานคำนี้คนในทีมกลยุทธ์ชอบหมดเลยบอกเฮ้ยนี่แหละมันตัวตนอาจารย์ชัดเจนทำจริงไม่ได้คิดเลยว่าคำนี้จะเป็นไวรัลนะจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพอ่ะมันขาดคนทำงานมากๆเลยมันโคตรเป็น basic นี้เลยเป็นอะไรที่ประชาชนไม่เคยขออะไรเกินตัวเลยนะผมทำงานโฆษณามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะจริงก็ได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายนะงานที่ทำให้อาจารย์นะไม่ใครมอบรางวัลให้ผมนะแต่ผมรู้สึกว่าให้มันเป็น award ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตนะ ไอ้ประโยคเขียนสวยๆเนี่ยจริงๆผมก็เขียนเยอะนะเป็นสิบสิบประโยคเลยอะแต่ประโยคสุดท้ายมันโคตรเหนื่อยแล้วว่ะแล้วก็เบื่อการเขียนประโยคสวยชิบเป่งเลยคือไม่รู้จะด้วย เราเบื่อไอ้ประโยคสวยๆทางโฆษณาเปล่าไม่รู้เนาะผมก็เลยเขียนประโยคอยู่ประโยคนึงเนาะคำว่าทำงานแล้วก็ไม้ยมกสองตัวคือทุกครั้งที่ผมเวลาผมทำงานอ่ะคือในคอมผมอ่ะจะมีอาจารย์นะตัวเล็กๆอ่ะยืนอยู่บนเขาเรียกนะเฟรมดำๆแล้วผมจะใส่ข้อความใหญ่ๆลงไปข้างบนเหนือหัวอาจารย์วิธีคิดงานทำไมเป็นอย่างนี้คือผมอยากรู้ว่า message เนี้ยฟิตกับคนที่ยืนอยู่ไหมปรากฏว่าเขียนไอ้ทำงานทำงานทำงานคำนี้คนในทีมกลยุทธ์ชอบหมดเลยบอกเฮ้ยนี่แหละมันตัวตนอาจารย์แล้วที่สำคัญคืออาจารย์ก็เป็นคน simple อย่างนี้แหละอาจารย์ก็เป็นคนที่ไม่ได้พูดอะไรประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมายนะทุกคนชอบอาจารย์ก็ชอบเลยเป็นที่มาของไอ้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  wording อันนี้เนาะ core หลักของแคมเปญอันหนึ่งมันสะท้อนบุคลิกของอาจารย์ที่เป็นคนที่ไม่ได้พูดมากตรงไปตรงมาความเป็น simple ความเป็นคนที่ชัดเจนทำจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดเลยว่าคำนี้จะเป็นไวรัลนะแค่รู้สึกว่าอยากจะสะท้อนตัวตนคือแคมเปญทางการเมืองอะทุกคนมันก็จะต้องมีคำสวยๆเนาะแล้วก็เป็นคำที่ commitment จะทำให้ประชาชนประเทศชาติอะไรยังไงเรารู้สึก มันใช้คำฟุ่มเฟือยจังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้คำง่ายๆนี่แหละแล้วก็สื่อสารกับคนไอ้ message เนี่ยเราสังเกตไหมพอมันมาอยู่บนเสื้อยืดอะครับผมว่ามันแข็งแรงเสื้อยืดคำนี้ไปอยู่บนคุณอัศวินมันใช่ปะหรือไปอยู่บนบนคนอื่นเนาะคือแบรนด์กับ message อะมันต้อง match กันจริงๆเนาะมันไม่ใช่ว่าแบบคุณเขียนอันนี้ได้แล้วไป ไปแปะใส่คนนี้ก็ไม่ใช่นะมันคือการเขียนแบรนด์ให้มันแตกต่างแล้วก็ให้มันแบบฟิตกับแบรนด์ที่เรากำลังจะสร้าง
แต่ส่ง
ฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่
เป็นสัญญาวันใหม่
พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
ที่ออกจากรัง
ตื้อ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 
รักป่า ป่าคือความหวังในชีพเรากัน
ตื้อตื้อ
กลางทางไปเอ้าพอ
ตอนที่ผมครั้งแรกมาทำงานกับอาจารย์นะครับเขามีคำอยู่คำหนึ่งนะชื่อว่า Better Bangkok ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นชื่อกลุ่มทำงานอยากทำกรุงเทพให้มันดีขึ้นแต่ผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าจะทำแคมเปญการเมือง Better Bangkok มันไม่ได้บอกอะไร มันบอกแค่ว่ากรุงเทพดีเฉยๆ อันนี้ก็ใช้ experience ส่วนตัวเข้าไปช่วยอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์ต้องมี vision สักอันหนึ่งนะต้องประกาศ vision ว่าอาจารย์เนี่ยอยากจะทำอะไรกับกรุงเทพ ผมก็พยายามจะ transform ไอ้ Better Bangkok อ่ะให้มันจับต้องได้ให้มากที่สุด ผมก็เลยเขียนคำกรุงเทพเมืองน่าอยู่ แกกลับรู้สึกว่าแค่นี้ไม่พอ แกเลยเติมคำว่าทุกคนเข้าไป เพราะว่าแกรู้สึกเลยว่าเมืองมันเหลื่อมล้ำแล้วการพัฒนากรุงเทพอ่ะมันไม่ได้เพื่อทุกคนที่ผ่านมามันพัฒนาเพื่อใครบางคน เช่นเส้นเลือดใหญ่จะถูกได้รับการพัฒนามากที่สุด แต่ขณะที่เส้นเลือดฝอยเนี่ยจะถูก ignore เพราะฉะนั้นอาจารย์เองเนี่ยแกก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของทุกคน ทีนี้พอมันมี vision อันเนี้ย mission อาจารย์ทำอะไรเหรอ เราก็ต้องทำแบรนด์ character mission ให้มันชัด ก็เป็นวิธีการ analyze แบรนด์เราก็ต้องเอาแบรนด์แต่ละแบรนด์มาวาง จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพอ่ะมันขาดคนทำงานมากๆเลย เราก็มีแต่ผู้ว่าที่ไม่บางทีก็มาขายโปรเจกต์ขายนู่นขายนี่แล้วก็ทำไปไปนะแต่ว่ามันขาดคนที่มันลงไปทำงาน แล้วอาจารย์เองเนี่ยเท่าที่ผมเจอแกมาสามปีสี่ปีเนี่ยจริงๆอาจารย์เนี่ยเป็นคนก้มหน้าก้มตาทำงานนะถ้าใครทำงานจะรู้เลยว่าแกทำงานทุกวันตีสามแกก็ตื่นแล้วตีสามนี่แกก็ส่งไลน์แล้วตีห้าเดี๋ยวแกไปวิ่งอะไรไอ้ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับคือจริงๆแกเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกครั้งที่แกเดินกลับมาในห้องยังไงก็จะกลับมาด้วยงาน
ทำไมอาจารย์ถึงเลือกเส้นทางวิ่งนี้ครับตรงทองหล่อ
ก็ มันก็ง่ายนะก็เห็นชีวิตคนเราไปริมคลองก็เห็นที่ว่ามันมีชุมชนใหญ่เลยคือชุมชนนั่นคือลักษณะของกรุงเทพครับคือจะมีชุมชนพวกนี้กระจายอยู่ตามจุดต่างๆที่มีแหล่งงานนะนั่นก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะต้องเข้าไปดูแล
ทำไมเว็บไซต์นโยบายเรามันถึง success นอกเหนือจากการเขียนภาษาที่ง่ายเนาะสำคัญที่สุดคือเราทำเว็บไซต์ให้มันเปิดโอกาสให้คนเขาเข้ามา criticize มันเปิดให้คนมีส่วนร่วมในความคิดหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเรื่องของ Traffy Fondue มันถึงเวลาที่คุณต้องให้ประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเมืองคือผู้ว่ามันก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องเก่งไปซะทุกเรื่องการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นหัวใจอันนึงแล้วก็เป็น key success เนาะอาจารย์ย้ำกับพวกเรามาตลอดทำไงก็ได้ open ให้มันคนมา engage กับเราได้มากที่สุดทีมนโยบายเขาก็จะมีคนเขียนถูกไหมฮะแต่ว่าเราในฐานะครีเอทีฟอะเราต้องเข้าไปฟังอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะถ่ายทอดนโยบายให้มันเป็นภาษาที่มันง่ายในการสื่อสารเขียนประโยค concept ให้แกเพราะว่าอยากให้แกจับเอาไปไว้ใช้บนหลายๆเวทีเราก็เอามาจากไอ้ research มานั่งตั้งคำถามกับตัวเองเนาะในฐานะเราเป็นคนกรุงเทพที่เสียภาษีให้กับรัฐแล้วรัฐเนี่ยเคยทำอะไรให้กับเราแล้วเราต้องการอะไรสิ่งที่รัฐจะ return ให้กับเรารวมไปถึงลูกที่มันเกิดมาในเมืองหลวงแบบลูกเราเนี่ยมันต้องการอะไรเหรอแต่มันก็คง basic นี้ผมก็เลยเขียนประโยคอยู่ประโยคนึงเนาะว่าเฮ้ยเกิดดี แก่ดีเจ็บดีตายดีในกรุงเทพมหานคร ซึ่งอันเนี้ยมันถูก develop มาเป็นเขาเรียก เก้า ดี ของอาจารย์ แก่ดีคืออะไรหมายถึงว่าเอ้ยคุณตั้งแต่ day one นะเด็กคุณก็ต้องมีโรงพยาบาลที่ดี โรงเรียนดี สิ่งแวดล้อมก็ต้องดี การเดินทางดี เติบโตมาคุณมีพื้นที่ทางเศรษฐกิจให้เขาไปต่อได้เปล่า เจ็บดีคุณก็ต้องมีโรงพยาบาลที่ดีที่จะมารองรับไอ้ชีวิตของเขาใช่ไหมในฐานะที่เขาเป็นคนทำงานหนักมาตลอดชีวิตอะรัฐก็ต้องไปดูแลถูกไหมฮะเสร็จตายดีคืออะไรตายอ่ะคุณก็ไม่ควรจะตายแบบเป็นหนี้อ่ะทิ้งลูกหลานให้แบบโอ้โหต้องมานั่งแก้ไขปัญหาหนี้สินของคุณนะซึ่งผมคิดว่าในประเทศที่เจริญเขาก็เป็นอย่างนี้แหละในฐานะที่เราให้เราก็เคยมีประสบการณ์อยู่ในเมืองนอกเมืองนามันมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เป็น basic นี้เลยเป็นอะไรที่ประชาชนไม่เคยขออะไรเกินตัวเลยนะเพราะเราก็อยากให้ลูกของเรามันเติบโตอยู่ในกรุงเทพมหานครด้วยสิ่งเหล่านี้แหละ ผมทำงานโฆษณามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะจริงก็ได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายนะต้องบอกว่าเฮ้ยงานที่ทำให้อาจารย์นะไม่มีใครมอบรางวัลให้ผมนะแต่ผมรู้สึกว่าให้มันเป็น award ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตนะครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็รู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันมีส่วนช่วยให้คนกทมได้ผู้ว่าที่ดีคนหนึ่งอาจจะไม่รู้อาจจะมีผู้ว่าที่ดีกว่าอาจารย์ชัชชาติอีกในอนาคตก็ได้เนาะแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้มีส่วนช่วยที่ทำให้เราได้ผู้ว่าที่ทำงาน แล้วก็ทำงานทำงานให้คนกทมถือว่าเป็นสิ่งที่ผมโคตรโคตรภูมิใจนะการที่เราได้ผู้ว่าคนนี้นั่นก็หมายถึงผมจะได้ประโยชน์ด้วยไม่ใช่เงินทองนะหมายถึงว่าผมก็จะได้เมืองที่ดีด้วยลูกผมก็จะได้เมืองที่ดีด้วยผมคิดว่าแค่นี้ผมก็ success แล้วนะไม่ต้องมาให้เงินให้ทองผมหรอกแค่ผมได้เดินทางดีผมได้มีต้นไม้อีกล้านต้นขึ้นมาลูกผมแม่งไม่ต้องเดินเข้าห้างตลอดเวลาได้เดินเข้าในพื้นที่ใหม่ๆที่มันเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจว่าทำหรือแม้การเจ็บป่วยได้ไข้อะไรบางอย่างที่โรงพยาบาลกทมจะทำให้มันดีขึ้นผมคิดว่าโอ้โหนี่มันก็ return ผมในชีวิตมากมายแล้วนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดอะในอาชีพทำงานครีเอทีฟโฆษณามาเนี่ยบอกว่า job เนี่ย great job ที่สุดละ